วิวัฒนาการไร้ขีดจำกัดเริ่มจากศูนย์ ตอนที่ 37 เป็นคนในครอบครัวยังไงล่ะ ถ้าบอกว่าเป็นคนในครอบครัวแล้วเป็นคนในครอบครัวแบบไหนงั้นหรอ แล้วเธออยากให้เป็นแบบไหนล่ะ งั้นก็คู่มั่นงั้นหรอ คู่มั่น งั้นพอพวกเราเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วแต่งงานกันเลยดีไหม ได้สิ เกี่ยวก้อยสัญญากันแล้วนะ100 ปีห้ามเปลี่ยนใจเด็ดขาด มาแล้วครับ ผู้อำนวยการหมาท่านมาที่นี่ได้ยังไง ขอโทษที่มารบกวนดึกดื่นป่านนี้นะครับ ที่มาก็เพราะอยากจะคุยเรื่องจื่อเฉินเกี่ยวกับการเลือกวิทยาลัยหน่อยนะครับ เลือกวิทยาลัยงั้นเหรอ ไม่ใช่ว่าเลือกไปตั้งนานแล้วงั้นเหรอทำไมถึงถ่อมาคุยเรื่องนี้ตอนดึกๆดื่นๆล่ะครับ นี่ปลาเกล็ดน้ำแข็ง2ตัวรสชาติสดใหม่ยอดเยี่ยมมากเลยล่ะ เป็นของที่นักเรียนที่จบไปแล้วส่งมาให้กับฉันเยอะเลย ก็เลยเอามาแบ่งให้พวกคุณชิมสัก2ตัว ผู้อำนวยการหมาเกรงใจเกินไปแล้วครับ เอาน่าถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆผู้อำนวยการหมาเสี่ยวเฉินอยู่ในห้องรับแขกเราเข้าไปคุยข้างในกันเถอะ งั้นคงต้องขอรบกวนด้วยแล้วล่ะ อัตราความเข้ากันได้ในการประสานยีนของจื่อเฉินนั้นสูงถึง 15% ถ้าเดินเส้นทางสายประสานยีนอนาคตจะรุ่งโรจน์จนประเมินค่าไม่ได้เลยล่ะ ไม่มีความจำเป็นต้องไปเดินเส้นทางสายมนุษย์เลือดบริสุทธิ์อะไรนั้นเลย มันเสียของเปล่าๆเจตนาของหอเทียนเหลินน่ะดี แต่ทฤษฎีมนุษย์เลือดบริสุทธิ์นั้นน่ะปัจจุบันยังไม่มีความคืบหน้าที่เป็นรูปธรรมซะด้วย มันคือหลุมพรางขนาดใหญ่ชัดๆถ้าจื่อเฉินกระโดดลงไปในหลุมนั้นมีแต่จะทำร้ายตัวเอง จื่อเฉินเชื่อคำแนะนำของฉันเถอะนะ อย่าไปเดินเส้นทางมนุษย์สายเลือดบริสุทธิ์อะไรนั่นเลย มันมีแต่ทำให้เธอจมหายไปกับฝูงชน กลับมาเรื่องวิทยาลัยวิวัฒนาการเถอะนะ ผู้อำนวยการหมาทำไมฉันฟังไม่ค่อยเข้าใจเลยคะ เสี่ยวเฉินสมัครเข้าวิทยาลัยวิวัฒนาการไปแล้วไม่ใช่งั้นหรอ พ่อครับแม่ครับลืมบอกไปเมื่อไม่กี่วันก่อนผมเข้าร่วมกับหอเทียนเหลินแล้วนะครับ ตอนนี้ย้ายไปสมัครวิทยาลัยยุทธแล้วจะเดินเส้นทางมนุษย์สายเลือดบริสุทธิ์ครับ เสี่ยวเฉินนี่มันเรื่องอะไรกัน อย่างแรกคือผมค่อนข้างเห็นด้วยกับแนวคิดของหอเทียนเหลินครับ ดังนั้นเมื่อคณบดีวิทยาลัยยุทธแสดงความจริงใจด้วยการมอบสวัสดิการให้ถึง3เท่า ผมเลยตอบตกลงเข้าร่วมหอเทียนเหลิน เลยคิดว่าจะเดินเส้นทางมนุษย์สายเลือดบริสุทธิ์ดูครับ ถ้าหากผ่านไปครึ่งปีแล้วยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ ผมจะกลับไปยังวิทยาลัยวิวัฒนาการเพื่อเดินเส้นทางประสานยีนครับ ตาแก่ถังแตกนั่นมีปัญญาจ่ายสวัสดิการ3เท่าด้วยอย่างนั้นหรือพ่อหนุ่มฉันมีคำพูดจะเตือนสติเธอสักประโยชน์ สวัสดิการ3เท่ามันก็ดีอยู่หรอกนะ แต่มองในระยะยาวแล้วมันก็แค่ผลประโยชน์เพียงเล็กน้อย ไม่คุ้มที่จะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอะไร ถึงจะบอกว่าเป็นแค่เข้าร่วมดูสักครึ่งปี ถ้าไม่ไหวก็กลับมาเดินเส้นทางประสานยีนได้ แต่แค่เวลาสั้นๆครึ่งปีน่ะ ก็เพียงพอจะทำให้เธอพลาดความรู้ล้ำค่าไปมากมาย มากจนสวัสดิการ3เท่าน่ะ ชดเชยคืนมาไม่ได้หรอกนะ ฉันอยู่ที่มหาวิทยาลัยซานไฮมาตั้งหลายปี เห็นเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นมาเยอะแล้ว เชื่อฉันเถอะ ไม่ผิดแน่ ไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาครึ่งปีนั่นหรอก ขอบคุณคณบดีหมาที่เตือนสติครับ แต่ว่าตอนนี้ผมศรัทธาแนวคิดของหอเทียนเหลินมาก ถ้าผมไม่ไปลองดูวันข้างหน้า คงต้องเก็บความคิดนี้ไปวนเวียนอยู่ตลอดแน่ๆ เผลอๆจะกลายเป็นปมในใจเอาได้ครับ จริงๆฉันก็ไม่อยากหรอกแต่สวัสดิการ3เท่าน่ะมันหอมหวานเกินไป หากเธอแน่วแน่เช่นนี้ฉันพูดไปก็เปล่าประโยชน์แน่ๆ ฉันยังมีเรื่องอื่นอีกขอตัวก่อนล่ะ ผู้อำนวยการมาเดี๋ยวผมเดินไปส่งครับ ดูสิว่าวันนี้มีข่าวอะไรบ้าง เกิดอะไรขึ้นเนี่ยประกาศจากทางการเรื่องที่ฟ้าดินต้องโกรธแค้น หอเทียนเหลินล่อลวงล้างสมองรองอันดับหนึ่งการสอบเกาเข่าของมณฑลหนานเจียนให้ล้มเลิกเส้นทางประสานยีนและเลือกเดินเส้นทางมนุษย์สายเลือดบริสุทธิ์อัจฉริยะต้องกลายเป็นคนธรรมดาสามัญไปแล้ว หลินจือเฉินรองอันดับหนึ่งการสอบเกาเข่ามณฑลจานเจียงเข้าร่วมหอเทียนเหลินกันเลยเดินบนเส้นทางสายเลือดบริสุทธิ์น่าเสียดายที่รองอันดับหนึ่งผู้นี้จะต้องกลายเป็นคนธรรมดาเสียแล้ว แถมยังพูดถึงรองอันดับหนึ่งของเมืองหลวงเมื่อ10 ปีก่อนด้วยโดยบอกว่าอัจฉริยะหญิงคนนั้นพอเข้าหอเทียนเหลินแล้วก็กลายเป็นคนธรรมดาไปเลย มีแต่คอมเมนต์ด้านลบไปในทิศทางเดียวกันหมดเหมือนพวกหน้าหมามาปั่นกระแสชักจูงสังคมเลยแฮะ ข้อมูลส่วนตัวของฉันถูกเอามาแฉนอกจากจะโดนทัวร์ลงแล้ว ถ้าเกิดไปสะดุดตาพวกลัทธินอกรีตเข้าล่ะก็งานเข้าแน่ หรือว่าจะเป็นฝีมือของหมาเจินเหอปล่อยข่าวหรือว่าเป็นผู้อำนาจอื่นที่เหม็นขี้หน้าหอเทียนเหลินกันนะ เรื่องพวกนั้นช่างมันก่อนสิ่งที่ควรทำที่สุดในตอนนี้คือ สวัสดีครับผมต้องการร้องเรียนเรื่องข่าวที่มีการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวผู้สอบเข้านะ2 ชั่วโมงต่อมายังดีที่ลบไปแล้ว รูปก็หลุดออกไปแล้วแบบนี้ยิ่งยุ่งยากเข้าไปใหญ่
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับจบลงไปเรียบร้อยแล้วครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่มาช้าก็อย่างที่บอกไปตอนนี้อยู่ที่อื่นนะครับที่ไม่สามารถอัดได้ทันทีนะครับก็เลยอาจจะ delay นิดนึงแต่ก็ทำมาให้ครับเรื่องราวในตอนหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนะครับส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ